ทั้งช่วงบ่ายและเย็นที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวเรื่องของการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องแต่หลังจากนั้นเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกามีรายงานว่ารถบัสและรถทหารจำนวนนับ10 คันลำเลียงกำลังพลจากศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีประมาณ 3 กองร้อยสวมชุดพรางพร้อมอาวุธเข้าไปยังกองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนิน จากนั้นเวลา 21:10 น.มีรถถ่ายทอดสดของททบ. 5 วิ่งเข้าไปที่กองบัญชาการกองทัพบก 1 คันเพื่อเตรียมพร้อมในการแถลงข่าว เวลา 21:30 น.สถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพทุกสถานียกเลิกรายการปกติทั้งหมดพร้อมเปิดเพลงปลุกใจขณะเดียวกันสถานีโทรทัศน์ทุกช่องได้เปลี่ยนแปลงรายการปกติของสถานีตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 20:30 น.เป็นต้นมาพร้อมถ่ายทอดสารคดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขั้นรายการแทน จากนั้นเวลา 22:10 น.ทหารหลายสิบนายเข้าควบคุมสถานีโทรทัศน์ ITV และสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง และเวลาประมาณ 22 นาฬิกามีรถถังนับ10 คันและรถจิ๊บติดปืนกลเคลื่อนขบวนวิ่งผ่านถนนราชดำเนินโดยมีทหารแต่งกายในชุดพรางเป็นผู้ควบคุมและปิดบริเวณถนนราชดำเนินและเร่งระบายรถของประชาชน เวลาประมาณ 23 นาฬิกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ด้วยเป็นที่ปรากฏความชัดเจนว่า
ได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์ทุกช่องว่า
การบริหารราชการแผ่นดิน
เนื่องด้วยขณะนี้คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โดยรัฐบาลรักษาการปัจจุบัน ได้ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง แบ่งฝ่ายสลายความรู้รักสามัคคีของชนชาติ
ได้แก่ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าควบคุมสถานการณ์ในเขตพื้นที่กทมและปริมณฑลได้แล้ว
อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ต่างฝ่ายต่างมุ่งเอาชนะ
โดยไม่มีการขัดขวางเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ด้วยวิธีการ หลากหลายรูปแบบ มีแนวโน้ม
จึงขอความร่วมมือประชาชน
จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วย
โดยประชาชนส่วนใหญ่
เวลา 23:45 น.
เริ่มแคลงสงสัยการบริหารราชการแผ่นดิน
พลตรีประภาสสกุลตนาคอดีตโฆษกททบ.
อันส่อไปในทางทุจริต
5 ในนามคณะปฏิรูปการปกครองได้ออกแถลงการฉบับที่ 2และเมื่อเวลา
ประพฤติมิชอบ อย่างกว้างขวาง หน่วยงานองค์กร
23:30 น.พลเอกเปรมติลสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีนำผู้บัญชาการเหล่าทัพได้แก่พลเอกเรืองโรจน์มหาสรานนท์พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสนธิบุญยรักกลินผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกสถิรพันธ์เกยานนท์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขผู้บัญชาการทหารอากาศเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระตำหนักจิตรลดาละโหฐานพระราชวังดุสิตเพื่อถวายรายงานถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้